สวัสดีจ้าเซลออมคูโบต้าบ้านดุงจ้า เมื่อนี้เซลออมสิมารีวิวรถเข้ามาใหม่เนาะจ้าเป็นรุ่น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด S P เด้อจ้า คันนี้เป็นรถปีหกหกเด้อจ้า ตอนนี้จัดโปรโมชั่นดาวอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทเด้อจ้า อุปกรณ์ที่ได้กะสิมีดันหน้าและกะผานหลังเด้อจ้ารถยังสภาพเดิมๆอยู่กะยังสวยงามอยู่จ้า ตรวจเช็คพร้อมใช้งานจ้า คันนี้ทำงานได้ เจ็ดร้อยชั่วโมงเด้อจ้ะ งวดนี้กะสิมีงวดย่อย สองพัน ทุกเดือน ครบปีจ่ายเป็นงวดใหญ่อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน จ้ะ แล้วก็งวดย่อย สองพัน ทุกเดือน หก ปีเด้อจ้ะ สนใจคันนี้โทรติดต่อสอบถามเซลล์ออมได้จ้ะเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์ หกสี่สี่จ้ะอยู่ คูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรเด้อจ้ะ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์ หกสี่สี่สี่เด้อจ้ะ อยู่ร้านมีหลายคันให้เลือกเด้อจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นสี่สิบแรงหมดเลยจ้ะ ก็สิมีดาวคันแรกสามหมื่นห้าจ้ะแล้วก็ คันอื่นก็สิมีฟรีดาว ดาวห้าพันหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นเนาะจ้ะประมาณนี้ เป็นรถ เป็นรถล็อตใหม่เด้อจ้ะ เป็นรถใหม่จ้ะ นี่จ้ะมีแต่คันงามๆ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยจ้ะคันแม่นลูกค้าสนใจกะเข้ามาเบิ่งได้อยู่คูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยจ้ะ